โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จุดเช็คอินหรือจุดที่คนมาเยอะที่สุดนะคะแต่ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดู รถตรงนั้นค่ะไปค่ะ ไปเลยยูฮู ต้องดูรถก่อนนะคะ มีรถมาต้องอยู่ให้รถแป๊บนึง อยู่ให้รถก่อนนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีแต่ว่าออกแนวแบบว่าบ้านรับส่งอะรถเอ้ยรถรับส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แดน สวยมากเลยค่ะรถทำหรือรถทำมาจากไม้นะคะ อันนี้คือเขาบอกอันนี้เราอ่านคือเขาบอกว่าบริการเที่ยวรอบ อ่างนะอ่างอ่างเก็บน้ำมันทะเลสาบเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะมี ขอโทษนะคะ อันนี้คือถ้าไปเท่าไหร่คะ
ร้อยหกสิบบาทครับ
ร้อยหกสิบบาทได้สามคนใช่ไหมคะ
นั่งได้สามท่าน ครับ
ร้อยหกสิบ แดงนี่คืออะไรเหรอคะ
เก็บใบชา เวลาเราซื้อกลับไปเราใส่กระปุก เก็บความชาได้นานถ้าเราแบบแกะแกะซองทิ้งไว้อย่างเงี้ยวันสองวันก็ความหอมระเหยหมด
หมื่นลี้
อ๋อจากของมะลิ เป็นแต่ไม่เห็นคำว่า
เวลาเราชงเราต้องใช้น้ำที่เดือดร้อยเปอร์เซ็นต์เดือดเลย
ต้องเดือดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นยอดน้ำค้างเป็นกาก็แนะนำใส่สักประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งก็พอ ประมาณนี้นะ รสชาติมันจะพอดี แล้วเราก็ล้างใบชาก่อนรอบนึงใส่ประมาณนี้ เอาน้ำออกเลย
อ๋อเขากดตรงนี้เอาออก
ใช่ รอบที่สองใส่เลยใช่
ต้องล้างก่อน
เราสะดุ้ง
ทำไมถึงต้องล้างอ๋ออันนี้หนูหนูหนูตอนแรกหนูก็นึกว่าเอาไม่มีนึกว่ากับข้าว
นี่ ใช่ครับเวลาเราชิมมันจะมีส่วนผสมหญ้าหวานด้วยมันจะกลมกล่อม
อ๋อ อันนี้ยากว่ะ
มีหอม จะกลมกล่อมนะ
นะคะทุกคน แล้วก็ออกอากาศแบบว่าออกเย็นๆหน่อยแต่ก็ไม่เชิงหนาวมากนะคะ แต่ตอนนี้คือสวยมากค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ อันนี้คือที่ที่เรามาอยู่กันเมื่อเช้านี้นะคะ เอ้ยไม่ใช่เมื่อเช้าสิเมื่อเย็นนะคะ แล้วเราก็ได้ของที่เราซื้อมาด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดให้ดูนะคะ